ครบยังครับท่านใดที่เรียนเชิญครับท่านผอส่วนต่างๆขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อครับเรียนเชิญครับ ครับ ครับครับผมก็ ในโอกาสนี้นะครับก็จะเข้าสู่พิธีการเปิดงานกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหก นะครับได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญ นะครับ ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อท่านประสาททุลินได้กล่าว รายงานการจัดงาน กราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านธนวัฒน์อุดรพิมพ์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม กระผมนายประสาทธุรนิต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อ ในนามของคณะกรรมการจัดงาน โครงการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบคุณ ท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ กระผมขอ กราบเรียนถึงความเป็นมาของการจัดงาน โดยสรุปดังนี้ วันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม ของทุกปี รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ เพื่อให้ทุกส่วนของสังคม ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ เพื่อจะได้เติบโตเป็นพลเมือง ที่ดี มีคุณภาพสืบไป องค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงได้จัดทำโครงการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน และผู้รับผิดชอบต่ออนาคตของเด็ก ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็ก และเยาวชน ในการอบรมเลี้ยงดูอบรมสั่งสอน สอง เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้รับความสนุกสนาน รื่นเริง กล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ ตระหนักในสิทธิหน้าที่ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ ต่อตนเองและสังคม สาม เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีพัฒนาการเต็มศักยภาพ ทั้งทางร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ และห่างไกลยาเสพติด ในการจัดงานครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อ พนักงานส่วนตำบล ประชาชนในตำบลโคกก่อ เป็นอย่างดียิ่ง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดงานโครงการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อท่านคณะผู้บริหารกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกแห่งแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึง เด็กๆเยาวชนทุกคนนะครับในงานวันนี้ กระผมมีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อได้ให้เกียรติเชิญผมมาเป็นประธานในการเปิดพิธีโครงการ จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ การจัดงานวันเด็กในครั้งนี้เราทุกคนตระหนักถึงความสำคัญ ของเด็กและ เยาวชน เขาเหล่านี้จะเติบโตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในอนาคตและในสังคม และ จะเป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้าต่อไป สืบทอดความเป็นชาติต่อไปในอนาคต ผมเชื่อว่ากิจกรรมต่างๆในวันนี้ที่จัดขึ้นมาจะทำให้เด็กและเยาวชนทุกคนได้รับความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ และจะทำให้เด็กรู้สึก ตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทและหน้าที่ของตนเอง ทั้งต่อสังคมต่อเพื่อนครอบครัวชุมชน ครับ ในวันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาโคกก่อนะครับ แต่ก็ขออนุญาตนะท่าน รองท่านหายไปสองคนนะ ฝากบอกด้วยนะครับว่าคิดถึง ครับ วันนี้ก็จริงๆผมเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานเพราะว่า มีงานวันเด็กเยอะจริงๆหลายที่ที่จำเป็นต้องไปต่อนะครับผม ในโอกาสวันขึ้นวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็ขออวยพรให้เด็ก และเยาวชนที่รักทุกคนจงประสบความสุขความเจริญมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อ ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือขอบพระคุณท่านประธานในพิธีในวันนี้ด้วย ท่านไม่ได้มามือเปล่าท่านไม่ได้มาแค่เปิดงานนะ ท่านมี ของสนับสนุนนะครับกิจกรรมวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อเรียนเชิญท่านนายกครับรับมอบครับ ด้านหน้าเลยครับด้านหน้านี้เลย ครับ จะได้ภาพจะได้คมชัดนะครับเป็นสิ่งที่ประทับใจ นะครับท่านมาท่านก็มาด้วยกายและมาด้วยใจพร้อมด้วยของสนับสนุนกิจกรรม เพื่อจะให้กิจกรรมนี้ดำเนินไปสำเร็จรุ่ล่วงได้เป็นประโยชน์กับ ลูกหลานเราจริงๆครับ นะครับพี่น้องเฮาจังสิแหละครับเป็นว่า นะครับ อย่าสิได้ลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสิละโคตรเสือหลงไปย่องผู้อื่นดีนี่ครับมีแต่พี่แต่น้องกันมีแต่การส่งเสริมกันครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานนะครับที่ท่านให้เกียรติเป็นอย่างสูงยิ่งถือว่าภารกิจวันนี้ท่านจะเยอะแยะมากมายท่านก็ยังสละเวลาเพื่อที่จะมาเป็นขวัญกำลังใจให้เด็กๆให้ผู้ปกครองชาวตำบลโคกก่อขอเสียงปรบมือขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ